สุนารี ราชสีมา อัปเดตลุคใหม่ในรอบ 15 ปีในเพลง สวย For You กลับมาสร้างสีสันให้กับวงการเพลงลูกทุ่งอีกครั้งกับสุนารี ราชสีมา ที่ถูกขนานนามให้ขึ้นแท่นเป็นลูกทุ่งดีว่าแห่งเมืองไทย กลับมาในครั้งนี้พร้อมกับลุคใหม่ที่ดูอินเตอร์มากขึ้น ภายใต้สังกัด BEC t e r o Music กับซิงเกิลใหม่ในรอบ 15 ปีในเพลง สวย For You เพลงจังหวะสนุกสนุกสไตล์ดนตรีลูกทุ่ง ที่ผสมกลิ่นอายดนตรีแนวดิสโก้ฟังก์จากยุค 80 เป็นการร้องตอบรับกันระหว่างหญิงไทยกับฝรั่งที่หลงไหลเสน่ห์ความงามแบบไทยของสาวไทย
ทำบุญในชาติหน้าแต่ทำหน้าได้ชาตินี้
จริงหรือคนดี I am not okay
ขอสักทีก็อินเตอร์แบบกิ๊บเก๋
แค่นี้ก็เท beautiful แล้วหวานใจ
เทรนเกาหลีเขาว่าดูน่ารัก
ที่ I รักก็เพราะ you cute แบบไทยๆ
ผิวสีน้ำผึ้งอยู่ก็รักไอใช่ไหม
จะเขาทำไมยังไงก็ I love you
สวัสดีค่ะ สุนารี ราชสีมาค่ะ ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ สวย for you โดยบริษัท BC Telo Music ค่ะ 15 ปีเต็มๆนะคะ สุไม่มีเพลงใหม่เลย ในระหว่างนั้นก็ร้องแต่เพลงเก่า อาศัยบารมีเพลงเก่าทำมาหากินไป แล้วก็ cover เพลงเก่าๆบ้าง บริษัทโน่นนี่นั่นมาจ้างก็ร้องไปนะคะ แล้วก็มีงานละคร แล้วก็มีงาน <laughs> พิธีกรนะคะ รายการทีวีนะคะ แล้วก็มีซิทคอมด้วยนะคะก็ซิทคอมนี่เล่นคู่กับคุณฮายอภพร เล่นเป็นแม่ของพระเอก คุณฮายเป็นแม่ของนางเอก ก็เป็นเพื่อนรักกัน แต่ก็จะมีการทะเลาะวิวาทกันอยู่ตลอดเวลานะคะค่ะที่ตัดสินใจมาอยู่บ้านหลังนี้ก็คือ BC Telo Music เนี่ยเพราะว่า เมื่อ 17 ปีที่แล้วสุเคยอยู่บริษัทนี้มาก่อนนะคะแล้วก็หลังจากหมดสัญญาไปก็ออกไปเป็นนักร้องอิสระ ในช่วงระหว่างนั้นก็พยายามที่จะ ไปคุยกับบริษัทโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะ หรือกับนายทุนบางคนที่จะออกซิงเกิลใหม่ แต่ว่ามันก็ไม่ลงตัวสักที มันก็เลยใช้เวลายาวนานมากถึง 15 ปี จนวันหนึ่งสุไปโชว์เพลงในงานเลี้ยงงานหนึ่งซึ่งเป็นงานผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สุก็ไปเจอนายคุณไบรอันมาค่านะคะ ท่านก็ถามว่า ตอนนี้อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำเพลงกันไหมก็เลยเข้าไปคุยกันที่บริษัท แล้วก็สรุปสุตอนนี้อยู่ที่ BC Telo Music แล้วนะคะ ช่วงที่ออกซิงเกิลสุก็เพิ่งเปิดตัวแฟนไปก็เลยเอาเรื่องราวของตัวเอง ความรักของตัวเองผสมผสานกับเทรนด์ปัจจุบันที่ผู้หญิงไทยเนี่ยนิยมที่จะไปทำ เทรนด์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาผสมผสานกันแล้วก็ออกมาเป็นเพลงสวย for you ในเพลงนี้ถึงจะเป็นเพลงสนุกจังหวะสนุกสนาน แต่ว่าก็มีแง่คิดดีๆให้กับผู้หญิงไทยเรานะคะว่าความสวยแบบไทยๆนี่แหละที่ต่างชาติเขาชื่นชอบทำไมต่างชาติเขาถึงชอบเมืองไทย ว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ยิ้มแล้วก็เป็นเมืองที่อบอุ่นอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมเขาถึงชอบผู้หญิงไทย เพราะผู้หญิงไทยมีความสวยงามแบบธรรมชาติแบบเดิมๆแบบคนไทยค่ะ ค่ะหลังจากสวย for you ออกไปเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยแฟนพี่เนี่ยเขาก็ ดีใจที่อย่างน้อยเรื่องราวของเราก็ได้เป็นจุดจุดหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดพอร์ตเพลงนี้ขึ้นมา แล้วก็แฟนๆก็ตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าเพลงนี้สุเต้นด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ไปเข้าคอร์สเรียนสอนเต้นออกสเต็ปเมื่อก่อนอาจจะแค่ขยับนิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวนี้มันมีท่าแบบโอ้ for you อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีขยับมากขึ้น ก็ไปเข้าคอร์สนะคะ เท่าที่เห็นใน music นั่นคือเต็มที่ของเราแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจแล้วก็บอกหลายๆคนชมมาว่าเออลุคสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าลุคใหม่ที่ดูอินเตอร์ และใครอยากจะเห็นสุนารี ราชสีมาเต้น หาดูได้แล้วในเพลงสวย for you หรือว่าจะขอมาได้ทางสถานีไทยๆ True Vision ค่ะ
สวย for you.